ก็มาอยู่กับเกมใหม่ประจำสัปดาห์กันอีกเช่นเคยนะครับ เกมใหม่ในสัปดาห์นี้เนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีความน่าเล่นแล้วก็ค่อนข้างจะมีความน่าสนใจอย่างมากเลยในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมใหม่หรือว่ามองหาเกมใหม่น่าเล่นอยู่นะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ไปได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิก การกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมเกมที่ร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย
All my days and every single night, single night. There ain't no way to get you off my mind, off my mind. Without you, I just can't breathe. You never get away from me.
เกมที่มีชื่อว่า Chinese Paladin นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่เพิ่งเปิดตัวมาใน store ไทย เพราะตัวเกมเนี่ยเปิดใน store ต่างประเทศตัวเกมมีระบบภาษาไทยด้วย ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่จะยิงจากซีรีส์อย่างกระบี่พิชิตมารเลย ตัวเกมจะเป็นเกมแนว Turn-based อาร์ พี จี ตะลุยตามด่านตะลุยตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับตัวเกมนะครับก็จะมีเนื้อเรื่องหรือว่ามี chapter ต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกัน แล้วก็จะมีการเปิดกาชาปองเพื่อเอาของต่างๆ เพื่อมาอัปเกรดตัวละครได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวเกมภาพกราฟิกภายในตัวเกมนี้ค่อนข้างจะมีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้วนะมันจะเป็นแนวจีบีจีบีหน่อย แล้วก็จะมีงาน art ผสมเข้าไปด้วยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบแนวสไตล์แนวนี้ หรือว่ามองหาเกมแนวสไตล์แนวนี้อยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนั่นเองนะครับเกมแนว Turn Based อาร์ พี จี กันอีกเกมหนึ่งแล้วก็เป็นเกมที่เพิ่งเปิดตัวมาเลยนะครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า StarSeed นั่นเองนะครับตัวของ StarSeed เนี่ยจะเป็นเกมแนวอนิเมะแนวสไตล์ Turn Based ที่เราเนี่ยจะต้องปกป้องโลกจากเหล่าหุ่นยนต์ที่จะมายึดครองโลกนั่นเองนะครับซึ่งเราเนี่ยจะมีเพียงหน้าที่ในการจัดทีมตัวละครนำเหล่าตัวละครมาต่อสู้กันเท่านั้นแล้วก็จะมีการเปิดกาชาปองเพื่อนำเอาเหล่าตัวละครต่อสู้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมก็จะมีการอัปเกรดตัวของตัวละครกราฟิกก็ต้องบอกเลยว่าเป็นกราฟิกที่มันจะมีความสวยงามมากๆ มีทั้ง cutscene ตัวละคร cutscene ถ้าไม่ตายด้วยเหมือนกันนะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบหรือว่ามองหาเกมแนวสไตล์แนวนี้อยู่นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับชิวๆกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Castle Doombad นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นจอมวายร้ายนะครับที่จะต้องปกป้องฐานจากเหล่าฮีโร่ที่จะมาบุกฐานของเรานั่นเองนะครับตัวเกมนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเกมแนวปกป้องฐานนั่นเองนะครับที่เราเนี่ยยังสามารถวางกับดักวางสิ่งของวางอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อกำจัดฮีโร่ให้ได้นะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีฮีโร่ที่จะมาบุกเพื่อมาทำร้าย เราอยู่ด้วยนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยมันก็จะเล่นเป็นด่านๆไปเล่นเป็น wave ๆไปด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมก็ยังสามารถอัปเกรดกับดักต่างๆที่เราเนี่ยสร้างขึ้นได้ด้วยแล้วก็ตัวเกมนะครับยังสามารถวางกับดักได้มากถึง ยี่สิบ ชนิดเลยนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับกราฟิกต้องบอกเลยว่ามือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะครับเพราะว่าตัวเกมมันไม่ได้กินสเปคอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะเกมในซีรีส์ The King of Fighter กันบ้างนะครับสำหรับตัวของเกม The King of Fighter เอ เอฟ เค นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกม The King of Fighter แบบ Idle อาร์ พี จี ปล่อยอิสระให้กับตัวละครให้ต่อสู้เองนั่นเองนะครับซึ่งเรามีเพียงหน้าที่ในการอัญเชิญตัวของเราตัวละครแล้วก็อัปเกรดตัวของเราตัวละครให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเท่านั้นนั่นเองนะครับตัวเกมไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมไม่กินสเปคมากๆเพราะตัวเกมภาพกราฟิกเนี่ยจะเป็นแนว Pixel Art เลยนะครับแล้วก็เล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยนะครับตัวเกมนะครับก็ยังมีระบบการเปิดกาชาปองระบบการจัดทีมเราตัวละครเพื่อช่วยในการต่อสู้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแนวสไตล์ต่อสู้สุดมันกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Dark Sword The Rising นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี บวกผสมแนว Idle อาร์ พี จี เข้ามาด้วยเนี่ยตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมแนวต่อสู้ที่ปล่อยอิสระให้กับตัวละครหรือว่าปล่อยบอทให้มันเล่นนั่นแหละนะครับเรามีเพียงหน้าที่ในการอัปเกรด skill อัปเกรดของสวมใส่ของให้กับตัวละครของเราเท่านั้นก็พอส่วนตัวละครจะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับเรานั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีกราฟิกที่ค่อนข้างสวยเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเน้นไปทางการใช้กราฟิกซะส่วนใหญ่ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นแนว Shadow บวกผสมแนว ซี จี เข้าไปด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้หรือว่ามองหาเกมแนว Idle อาร์ พี จี ที่เป็นแนวต่อสู้อยู่เนี่ยนะครับก็คือห้ามพลาดเลยนั่นเองนะครับเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ออกใหม่กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Caleibra Online นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ ที่จะเป็นยุคสมัยแบบยุค แปดสิบ ยุค เก้าสิบ หน่อยๆเพราะว่ากราฟิกของเขาเนี่ยมันจะเป็นกราฟิกแนวสองมิติแล้วก็เป็นแนว Pixel Art ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับก็ยังมีคลาสตัวละครให้เราได้เลือกเล่นกันเนี่ยมากถึงหกคลาสตัวละครเลยขึ้นอยู่กับผู้เล่นนะว่าจะเลือกตัวไหนแล้วก็ตัวเกมก็จะสามารถจัดปาร์ตี้สร้างปาร์ตี้กับเพื่อนหรือว่าเล่นกับบอทก็ได้เหมือนกันแล้วก็สามารถ พี วี พี เล่นกับผู้เล่นได้ด้วยเหมือนกันสามารถแลกเปลี่ยนหรือว่าประมูลของขายได้ด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้มีเนื้อเรื่องให้เราได้ไปเพลิดเพลินกันด้วยเหมือนกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบหรือว่ามองหาเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่ไม่กินสเปคอยู่เกมนี้ก็ตอบโจทย์ มากๆเลยนั่นเองนะครับเกมรถกันบ้างนะครับสำหรับตัว Racing Kingdom นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมรถเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่เปิดตัวบน store นอกมาก่อนนะครับตอนนี้ก็เปิดลงใน store ไทยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเกมรถเกมนี้อาจจะไม่เหมือนเกมอื่นเพราะว่าตัวเกมรถเกมนี้อาจจะไม่ได้ขี่แบบ Open World หรือว่าขี่บนสนามที่มีโค้งมีอะไรนะครับเกมรถที่เน้นวัดความเร็วในการแข่งเลยนะครับเรามีเพียงหน้าที่ในการกดเข้าเกียร์กับกดคันเร่งกดเบรกเท่านั้นก็พอนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยเขาน่าจะออกแบบมาในรูปแบบการดวล หนึ่งหนึ่ง นะครับว่าใครเนี่ยเร็วกว่าใครแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังสามารถเลือกรถได้หลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในการเลือกรถที่มีหลากหลายรุ่นนั้นนะครับก็ยังสามารถตกแต่งปรับตัวถังหรือว่าจะเป็นการปรับแต่งรุ่นรถได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับส่วนกราฟิกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับกราฟิกเป็นกราฟิกที่สวยงามมากๆมือถือสเปคต่ำอาจจะ lag อาจจะหน่วงได้นะเพราะว่ากราฟิกค่อนข้างจะสวยงามมากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับสามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะเกมต่อมาที่เป็นเกมในสไตล์ Transformer กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Transformer Tactics Arena นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนววางแผนกลยุทธ์ผสมแนวการ์ดเข้าไปด้วยนะครับซึ่งเราเนี่ย จะสามารถเล่น หนึ่งหนึ่ง กับผู้เล่นได้ด้วยแบบเรียลไทม์ที่เราเนี่ยจะต้องอัญเชิญเหล่า Transformer เหล่าหุ่นยนต์ต่างๆเนี่ยไปสู้ฝั่งผู้เล่นให้ได้เป้าหมายของเราเนี่ยครับเราเนี่ยจะต้องทำลายฐานฝั่งตรงข้ามให้ได้นะครับถ้าเราทำลายเสร็จก็ถือว่าเป็นอันชนะไปซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีหลอดพลังงานในการอัญเชิญอยู่ด้วยนะครับเนาะในการอัญเชิญแต่ละครั้งผู้เล่นเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงหลอดพลังงานด้วยว่าเราเนี่ยจะเอาตัวไหนออกไปหรือว่าตัวไหนที่มันเหมาะสมทำให้เราเนี่ยชนะได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ตัวเกมก็จะมีระบบการเปิดกาชาเอาเราตัวของการ์ดเราตัวของตัวละครต่างๆเนี่ยไปต่อสู้กันได้ด้วยเหมือนกันนะครับกราฟิกก็ไม่ได้กินสเปคอะไรนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะเกมแนวเนื้อเรื่องแล้วก็ผสมแนวจีบสาวเกมบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Eternight สำหรับตัวเกมนี้นะครับจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับโลกที่ล่มสลายจากเหล่าเอเลี่ยนที่จะมาบุกโลกนั่นเองนะครับเราเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดอยู่ที่นั่นแล้วก็ช่วยเหลือเหล่าสาวๆให้ได้นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีผลต่อเนื้อเรื่องด้วยนะเพราะว่าถ้าเราเลือกหญิงคนใดคนหนึ่งนะครับมันก็จะมีผลต่อเนื้อเรื่องในอนาคตด้วยตัวเกมเนี่ยมันก็จะมี cutscene เนื้อเรื่องให้เราได้ไปดูกันด้วยมีซับมีเสียงตัวละครพากย์ให้เราได้ดูกันด้วยนะครับแล้วก็มีการต่อสู้กับเหล่าเอเลี่ยนด้วยเหมือนกันภาพกราฟิกต้องบอกเลยว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ค่อนข้างที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็จะมีลูกเล่นอะไรต่างๆที่ค่อนข้างจะแผ่วเผา มากๆเลยนั่นเองนะครับเกมต่อมาเป็นเกมแนวจัดทีมแล้วก็เป็นเกมแนววางแผนกลยุทธ์กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Kingland นั่นเองนะครับสำหรับตัว Kingland เนี่ยจะเป็นเกมแนววางแผนกลยุทธ์ที่เราเนี่ยจะต้องรวบรวมเหล่าทหารทั้งเป็นเผ่าเทพเผ่าคนเผ่ามนุษย์ monster ต่างๆเนี่ยเพื่อนำไปต่อสู้ในแต่ละด่านแล้วก็นำชัยชนะกลับมาให้ได้ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะเป็นการปราบปีศาจไปเรื่อยๆนั่นแหละตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีให้เราเนี่ยได้สวมใส่แต่ว่าได้สร้างทีมกันจัดทีมกันค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับมันจะอัพขึ้นตามเลเวลนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยสามารถใส่กองทหารได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะเล่นไปถึงไหนนะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการอัปเกรดตามเลเวลให้ใส่กองทหารของเราเนี่ยได้เยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆกราฟิกเป็นตัวเกมเนี่ยจะเป็นกราฟิกแนว Pixel Art นะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเป็นเกมนึงที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็สามารถอัปเกรดเหล่าตัวละครเหล่านักรบได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับเกมแนวปกป้องฐานกันอีกเกมหนึ่งแล้วก็เป็นเกมแนวนิยายไซยิ๋วกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Fantasy Voyager นั่นเองสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องปกป้องฐานจากเหล่าปีศาจหรือว่าเหล่าเทพนั่นเองขึ้นอยู่กับผู้เล่นว่าผู้เล่นเนี่ยจะเลือกฝั่งไหนนะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีให้เราได้เลือกกันว่าเราเนี่ยจะอยู่ฝั่งเทพหรือว่าฝั่งปีศาจนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการ์ดตัวละครให้เราได้เลือกเล่นกันด้วยว่าเราเนี่ยจะส่งอะไรไปปกป้องฐานตัวเกมเนี่ยมันจะมีหลอดพลังงานหลอดมานาอัญเชิญเหล่าตัวละครด้วยเหมือนกัน นะครับเนาะเพื่อจะไปปกป้องฐานนั่นเองแล้วเราเนี่ยสามารถอัปเกรดตัวละครได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับก็เป็นเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีความน่าสนใจแล้วก็ค่อนข้างจะมีความน่าเล่นกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่ดีพอสมควรเลยนะครับตัวเกมเนี่ยจะเล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะเกม พี ซี ที่ลงให้บนมือถือกันดีอย่างเกมที่มีชื่อว่า Total War นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนววางแผนกลยุทธ์ที่เป็นการวางแผนการรบแบบสงครามในยุคสมัย เจ็ดสิบ แปดสิบ นั่นเองซึ่งเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นผู้บัญชาการทหารนะครับในประเทศต่างๆเพื่อแย่งชิงอาณานิคมสมัยยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ ก็เป็นช่วงแย่งชิงอาณานิคมกันแล้วก็เราเนี่ยยังสามารถเลือกฝ่ายได้มากถึง สิบสอง ฝ่ายเลยนะครับตัวเกมเนี่ยก็จะมีระบบพูดระหว่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็มีการอัปเกรดในเรื่องของปืนในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเพื่อไปต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามได้ด้วยการต่อสู้ที่แบบบนดินบนน้ำบนเรือก็มีเหมือนกันนะครับค่อนข้างจะมีอะไรต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแล้วก็ตัวเกมยังสามารถเล่นคนเดียวก็ได้เล่นหลายคนก็ได้ตัวเกมนะครับก็จะมีสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงตามฤดูด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีความสมจริงในระดับหนึ่งทั้งการวางแผนกลยุทธ์ทั้งการสั่งทหารหรือว่าทั้งการออกรบต่างๆเขาทำออกมาได้ดีพอสมควรตัวเกมเป็นเกมเสียตังค์นะทั้ง iOS และก็ Android นะครับราคาจะไม่เท่ากันนะครับ iOS จะแพงกว่า Android เสมอนะครับก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองดูแล้วกันนะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจ พอสมควรนั่นเองนะฮะ เกมที่เอาไว้เล่นเพลินๆเล่นสนุกสนุกเล่นฆ่าเวลากันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Cooking Cat นั่นเองนะครับสำหรับตัว Cooking Cat เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องจัดการบริหารร้าน เจ้าหนูแฮมสเตอร์นะครับที่เราเนี่ยจะต้องบริหารจัดร้านขนมของเขาให้อยู่รอดให้ได้ ซึ่งตัวเกมเนี่ยเราเนี่ยยิ่งเล่นไปเท่าไหร่นะครับร้านของเราเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เมนูอาหารเนี่ยเราเนี่ยยังสามารถสร้างเมนูอาหารได้เองก็ได้ด้วยเหมือนกัน ขึ้นอยู่ผู้เล่นนะว่าเราเนี่ยจะผสมอย่างไรให้เป็นเมนูใหม่ๆ ให้กับตัวของแฮมสเตอร์ที่จะมากินภายในตัวร้านนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเกมก็ยังสามารถซื้อตัวของอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อมาปรับแต่งร้านได้ด้วยเช่นเดียวกันนะภาพกราฟิกมันจะเป็นแนว line art หน่อยๆนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับ เกมแนวสไตล์ฮีโร่กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า ดี ซี Hero United แนวที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นฮีโร่ในตระกูล ดี ซี นะครับที่จะต้องไปปกป้องโลกจากสถานที่ต่างๆ จากเมืองเกิดต่างๆ ของเหล่าฮีโร่นั้นๆนั่นเองนะครับตัวเกมนะครับมันจะเป็นแนว roguelike อาร์ พี จี ที่เราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับปีศาจเพื่อนำเอาเราสิ่งของต่างๆเนี่ยมาอัปเกรดให้แก่ตัวละครได้ด้วย ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการ์ตูนให้ดูด้วยนะครับมี cutscene ให้เราได้ดูกันด้วยว่าตัวเกมเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเนาะภาพกราฟิกก็ไม่กี่สเปคนะมันจะเป็นแนว สอง ดี เลยนะครับแล้วก็ตัวเกมจะเล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองเล่นกันดูละกันนะเกมประจนภัยกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Loose Hero นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมประจนภัยที่เราเนี่ยนำเอาเหล่าฮีโร่ในสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยไปต่อสู้กับปีศาจแล้วก็ผ่านด่านไปให้ได้นะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่ผ่านด่านแล้วก็จบเลย แล้วก็นำเอาเหล่าไอเทมต่างๆเนี่ยมาอัปเกรดให้แก่ตัวละครของเรา แล้วก็ตัวเกมนะครับมันยังมีการเลือกเผ่าได้ด้วยว่าเราเนี่ยจะเอาเผ่าไหนไปเล่นนะครับ แล้วก็ตัวเกมยังสามารถเลือกเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเช่นเดียวกันขึ้นอยู่ผู้เล่นนะครับว่าจะเล่นกับเพื่อนหรือเล่นคนเดียวก็ได้เพราะว่าตัวเกมเนี่ยยังเลือกได้ว่าเราเนี่ยจะเล่นกับบอทก็ได้เช่นเดียวกัน ภาพกราฟิกเป็นตัวเกมเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างที่สวยงามมากๆเลย มันอาจจะไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้น แต่ว่าตัวเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่ดีพอสมควรเลยนะครับก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะโอเคนะครับก็เป็นไงกันบ้างเนี่ยครับสำหรับตัวเกมที่ออกใหม่ประจำสัปดาห์นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม